อุ๊ยแม่ เรื่องนี้เพราะเรือเป็นพิษหรือเปล่าทำให้ MGI เนี่ยต้อง comeback กลับมาจากที่เมืองไทยกับ Miss Grand International 2024 แม่
นี่ก็เรือเหมือนกันเรือเหมือนกันสนั่นเหมือนกัน
สนั่น อืม มันยังไง
กับคู่จิ้นที่ไม่รู้จะจิ้นหรือเปล่าเพราะว่าเรือล่มไปแล้วค่ะว้า
เอาแล้วทองจะไปไหน
ว้ายก็กลับมาที่เรือไง
อีกหนึ่งเรื่องเรื่องนี้เนี่ยอุ๊ยตัวแม่ตัวมัมออกมาเปิดใจเปิดประเด็นครั้งแรกหรือเปล่าเกี่ยวกับเรื่องของหัวอกหัวใจว่าตอนนี้เนี่ย
ค่ะ ห่าง
อืม
สำหรับคู่ของเจนนี่
แล้วก็
สามีอย่างมิกกี้ค่ะอุ๊ย
สามี เกิดอะไรขึ้นนะติดตามกันเลยดีกว่า
เออ เริ่มเลย
มาจ้ะ อ่ะมาเริ่มกันก่อนดีกว่าเรื่องของ
อืม
Miss Grand International 2024 ที่หลายคนจับตามองกันอย่างมาก
เออ เออ
มันเกิดอะไรขึ้นยังไงทำไมถึงโจหัวว่าเรื่องเรือเป็นพิษหรือเปล่าเพราะเป็นภาพที่หลายคนตกใจมากเพราะว่าเรื่องเรือที่หลายคนเห็นกันเนี่ยคือภาพของเหล่าสาวงามใช่ไหมที่นั่ง
อืม ค่ะ
<laughs> อย่าขำ
โอเค
ที่นั่งดินเนอร์
อ๋อ ดินเนอร์เหรอเธอกล้าพูดว่าดินเนอร์เหรอ
ดินเนอร์ไงเขาบอกว่า
เหรอ
ดินเนอร์หรูแบบ luxury
หรอ
ด้วยเก้าอี้ที่แบบเก้าอี้พลาสติก
เป็นแบบดินเนอร์รักโลกเออเพราะเราใช้เรือไม้ใช่ไหม
เอาเหรอ เรือมาที่มันเสียงออนแอดออนแอดออนแอดเหยียบทีนั่นก็คือมีเสียงออนแอดอย่างเงี้ย
รัก เออ เออ ใช่เป็นเรือไม้ที่ <laughs> คือเรือด่วน
ที ที่คือ
ป้าติ๋มเจ้าพระยายังหรูกว่าอ่ะอืม
เออ เอาจริงๆคือถามนางเข้าไปว่าแบบเอ้ยเรือข้ามฟากไปเกาะช้างกันยังไงกว่าเขาบอกว่าเออโอเคดีกว่าเยอะเลยอะไรอย่างนี้
เออเออใช่เออ
นั่นแหละก็คือหลายคนเป็นกำลังจับตามองกันว่าเพราะเหตุนี้หรือเปล่าทำให้ถึง แสดงถึงมาตรฐานของการจัดงานในฐานะเจ้าภาพของ
อ่ะค่ะ เออ
อดีตเจ้าภาพ Miss Grand International 2024 อย่างประเทศเพื่อนบ้านก็คือขอเอ่ยชื่อเลยแล้วกัน
ค่ะ อ่ะ กัมพูชา
ประเทศกัมพูชานั่นเองทำให้บอสณวัฒน์นี่แหละต้องโยกปรับแผนด่วนตัดชึบเลยบอกว่าขอจัดงานที่เมืองไทย
อืม อืม
ก็จะกลายเป็นว่าการประกวด Miss Grand International 2024 เนี่ยประเทศไทยเป็นเจ้าภาพ
ค่ะเออ
ทีนี้แหละพอหลายคนเห็นประเด็นนี้ปุ๊บก็มีการตอบตรงตอบโต้กันอย่างที่เห็น ทางฝั่งกองประกวดของทาง
กัมพูชาอืม
กัมพูชาก็ออกมาโต้แย้งเปิดภาพให้ข้อมูลโน่นนี่นั่นทางฝั่งของทางบอสณวัฒน์เองก็ออกมาให้ข้อมูลทางฝั่งของสาวงามผู้เข้าประกวดเองก็ให้ข้อมูลแต่ทีนี้แหละหลายคนออกมาพูดถึงข้อมูลที่แบบมันมีความน่าตกใจไงเพราะว่า
อ่ะ ยังไงล่ะ
ชัดเจนเลยว่าจำได้ไหมว่าบอสณวัฒน์พูดบอกว่า ในข้อความอะ เหตุผลที่ทำให้ต้องเลื่อนเปลี่ยนการจัดสถานที่ก็เพราะว่าเรื่องของมาตรฐานที่ไม่ได้มาตรฐานนั่นเอง
อ่ะเปลี่ยนจาก อ่า เสร็จปุ๊บกัมพูชาออกมาแย้ง
เออ
เออบอกว่าเหมือนแบบเราถูกบีบบังคับ
อืม
ทำหลายๆอย่างสมมติว่าแบบเนี่ยอยู่ๆบอสนะว่าอยากจะเปลี่ยนเวที
เออ เดี๋ยวจะโน่นนี่นั่นอา
อันนี้ก็คือมีการแปลจากคนที่ผู้จัดอะออกมาพูดเออ
เออ คือหลายคนก็เลยออกมาโต้เถียงกันว่าอ้าว
อืม อืม
การเปลี่ยนเวทีหรือว่าการปรับรูปโฉมการประกวดเพราะอะไรล่ะ เพราะว่าเวทีมันไม่ได้คุณภาพหรือเปล่า
อา
พอยกตัวอย่างอย่างเช่นเรือที่หลายคนเห็นกันในคลิปนั่นแหละ
ค่ะ
เมนูอาหารก็ดีอย่างที่น้องหลินได้กิน
เออ
หลินกินอะไร ถั่วต้ม
ถั่วต้มกับไข่ข้าว
ไข่ข้าว ฉันตอนแรกฉันงงไข่ข้าวมากเลย ไข่ข้าวคืออะไร
เออเออ
ฉันนึกว่าแบบไข่ทรงเครื่อง
ค่ะ
โอ้ สรุปคือไม่ใช่แม่
ไข่เป็นตัวไข่ข้าวคือไข่ใช่ไข่ข้าวคือไข่เป็นตัวซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยไข่ข้าวเนี่ยพบได้ทั่วไปในแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้หรืออาเซียนของเราเอง
มันมีตัวอ่อน อืม อืม เอาจริงๆหนูไม
เออ่
เคยกิน
หนูก็ไม่พี่ก็ไม่เคยกิน
หนูไม่เคยกิน เพราะว่า
เออ
เราอาจจะไม่ถึง
เออ
เราอาจจะไม่ถึงแต่คือเป็นเมนูยอดฮิตของสำหรับหลายๆคนนะ อันนี้คือเรา
ใช่ใช่
มันเป็นเมนูอาหารจริงๆที่คนเขากินกัน
ใช่
โอเค เราอาจจะเข้าไม่ถึง
ใช่
เออ
ซึ่งฟิลิปปินส์เนี่ยเป็นเมนูเด็ดของเขาเลยนะถ้าเกิดไปฟิลิปปินส์เนี่ยไข่ข้าวคือเมนูที่หนึ่งเลยของฟิลิปปินส์
อืม อ๋ อ อาก็ว่าทำไมยายหลินบอกว่า เออ จริงๆ หนูก็กินได้แหละคุณพี่ แต่หนู
แต่ว่ามันไม่สุก
เออ แต่หนูขอกินถั่วต้มดีกว่า
เออ
เออ ก็เลยเห็นก็เลยกลายเป็นนางงามถั่วต้มทีนี้ยังไงต่อ
เออ เออเออ
ทีนี้ปุ๊บพอเกิดเรื่องราวต่างๆมาก็คือวันที่ 7 ที่ผ่านมาเนี่ย ก็คือทางทีม
ค่ะ
Miss Grand International เขาก็แบบขนขบวนกันมาเลย
เออยกมาอืม
นางงาม กว่า 70 ประเทศ
ค่ะ
ร่วมๆ 73 ประเทศแล้วกัน แล้วก็รวมถึงทีมกอง Miss Grand International ก็คือกลับ comeback มาที่เมืองไทย
อา
อีฉัน
ยังไงไปเออ
ก็เป็นหนึ่งในภาพประวัติศาสตร์
ใช
เอ่ อ ไปรับนางงามมา
เล่าซิเป็นยังไงบ้าง
งงมากไลฟ์ทำไมก่อน 1 ชั่วโมงครึ่ง
เออ
เออ
เล่า
ก็คือตอนนั้นเนี่ยพอไปถึงหน้างานปุ๊บใช่ไหมเราก็นัดกันเพราะว่า ทีมงานบอกว่าหน้างานเนี่ยทีมจะลงเครื่องตอนทุ่ม 10กว่าจะออกจาก
อืม
gate ขนกระโปรงกระเป๋าโน่นนี่นั่นเนี่ยก็จะประมาณสักเกือบๆ 2 ทุ่ม
อาก็จะใส่ผ้าใส่ผ่อนเออ
ก็ ตีไว้ประมาณนั้น ก็โอเคแต่ 2 ทุ่ม late ไงกว่าออกเวลาจริงกว่าจะออกมาแต่เครื่องเนี่ยลงมาถึงประมาณทุ่ม
ค่ะอืม
5 นาทีก็จัดเตรียมโน่นนี่นั่นเพราะว่ามีทั้งสื่อไทยที่ไปด้วยทีมกองด้วยแล้วก็ทีมนางงามด้วยซึ่งนางงามเซตแรกที่ลงมาให้สัมภาษณ์อ่ะ
อาๆๆค่ะ
ประมาณสัก 17 ท่านแล้วก็หลังจากนั้นก็เป็นทางนางงามเซตที่
อา
2 ที่ลงเครื่องมาอยู่ประมาณเกือบๆ 4 ทุ่ม
อาเพราะว่าพี่ทันเซต2
เธอลงเครื่องเหมือนกันเธอไปช่วยทำท่วมมา
ใช่พอดีว่า ฉันไปแม่สายมาเออ
กลับมาที่สุวรรณภูมิต่อ
เดี๋ยวกลับมาก่อน อืม
นะฮะแล้วพอเสร็จแล้วปุ๊บพอฉันไลฟ์ปุ๊บช่วงเวลาที่ไลฟ์มาก็คือหลินน้องหลินน่ะสาวงามมิสแกรนด์ของไทยนั่นแหละที่เป็นเข้าประกวดด้วยเนี่ยเดินออกมาพร้อมกับทีมงานเป็นขบวนแรก
ตัวแทนประเทศไทยเออ ค่ะ เออ ค่ะ
น้องหลินเดินมาด้วยน้ำตารื้นน้ำตารื้นเลยแล้วก็แบบเอ้ยหลิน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 น้ำตารื้นเป็นไรแต่ตอนที่น้ำตารื้นคือเสียงตลอด
อืม เป็นไร เออ
บริเวณอะไทยแลนด์สู้ๆ Welcome to Thailand ยินดีต้อนรับกลับ
อาๆๆๆ
ก็เลยแบบอ๋อนึกขึ้นออกไปได้แล้วเพราะว่าจำได้ไหมมีช่วงบางช่วงบางตอนที่ พูดถึงเรื่องของความปลอดภัย
อ๋อที่มีกงมีการ์ดแล้วใช่ไหมอ๋อ
อะไรอย่างนั้นแหละหลายคนก็เลยเป็นห่วงเรื่องของความปลอดภัยซึ่งหลินบอกว่าหนูโอเคค่ะหนูปลอดภัยดีที่หนูร้องไห้เพราะว่าหนูดีหนึ่งหนูดีใจหนูได้
เออ เออเออๆ กลับบ้านเปล่าเออ
กลับบ้านเกิดตัวเองได้มาเห็น
เออ
ภาพของกำลังใจทีมที่แบบได้มาช่วยเหลือกัน เพราะว่าภาพลักษณ์ที่เกิดขึ้น นี่คือเล่าให้ฟังให้สัมภาษณ์แบบสรุปคร่าวๆว่าภาพลักษณ์ที่เกิดขึ้นที่เธอไปร่วมงานในอดีตคนที่จัดงานเนี่ย
ค่ะ
โอ้โห ใช้คำว่าทีมกองไทยอ่ะเป็นคนเคาะทุกอย่างเป็นคนดูแลเอง นี่คือเธอในฝั่งของเธอพูดนะ
อืม
ซึ่งทีนี้แหละพอหลังจากให้สัมภาษณ์เสร็จปุ๊บนะฮะวันต่อมาเลย ตอนแรกคือบอสณวัฒน์เขาบอกว่าบอสณวัฒน์ล่ะยังไงอยู่ไหนเดี๋ยวบอสณวัฒน์กลับมาก่อนแล้วไงพี่
เออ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 
บอสณวัฒน์กลับมาก่อนก็ตอนนั้นก็คือเป็นแค่เฉพาะนางงามและก็ของคนไทยต่างประเทศ
ค่ะ อ่า
หมายบอกว่าวันที่10แบบบอสจะให้สัมภาษณ์โอเคเราก็แบบประกาศเลยวันที่10ทุกคนบอสจะให้สัมภาษณ์โน่นนี่นั่นสุดท้ายปุ๊บกลางคืนจ้า
อ๋อ อืม
หลังจากที่ประมาณสักเกือบ5 ทุ่มแล้วมั้งPR ของกองก็ออกร่อนการ์ดด่วนบอกว่า
เออใหม่ด้วยเออ
วันที่8
อ่า
วันที่8ตุลาคม บอสณวัฒน์จะให้สัมภาษณ์สื่อมวลชนพร้อมกันเลย
เออเลิศเลิศ
และก็พาสื่อมวลชนเนี่ยล่องเรือแม่น้ำเจ้าพระยาพร้อมกับนางงามจ้า
โอ๊ย เออก็ฟาดฟาดไปเลยเออซึ่งบอสนะคะก็หลังก่อนหน้านี้เนาะเขาก็มีออกมาการมาพูดกัน
อืม เออ เออ
เรื่องนางงามเรื่องการถอนตัว
อืม อืม
เอ
ใช่ๆๆๆ
อเพราะว่าเหมือนกับว่าทาง กัมพูชาเองอ่ะเขาเป็นคนเหมือนอาจจะบังคับเด็กบอกว่าเอ้ยมันอยู่ต้องอยู่พวกกับเธอ
อืม อืม อา
เอ ออันนี้บอสออกมาพูดนะ
อันนี้ก็คือเป็นมุมฝั่งของบอสที่ให้ข้อมูลมา
ใช่ใช่
อะฮะส่วนเรื่องจริงยังไงก็ต้อง
ต้องรอฟัง
ฟังทางเขาแหละว่าเขายังไงเพราะ
เออ
ที่เห็นก็คือเขาก็บอสมีประกาศปุ๊บทางเขาก็ประกาศเหมือนกัน
ใช่ประกาศกันฉ่ำ
นะฮะก็ คือสุดท้ายปุ๊บแม้ว่าจะเป็นกรณีที่หลายคนถกเถียงกัน
อืม
เมื่อเรื่องทุกอย่างเคลียร์แล้วว่า1เกิดอะไรขึ้น2เพราะสาเหตุเป็นอะไรเราเป็นคนนอกอะเราทำได้แค่ให้กำลังใจ
ใช
ได้ทำแค่ให้กำลังใจจะไปว่ากล่าวต่อว่าให้มันสนุกมือสนุกปากมันก็ไม่ได้
่ เพราะเราไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์
คือ เราไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์เราไม่รู้ว่าจริงๆแล้วณโมเมนต์นั้นน่ะเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นบ้าง
เออ เออ
แล้วความจริงในทั้งหมดเองอะมันเป็นยังไงเพราะแม้ว่านั่งคุยกันแบบเนี้ยต่างคนต่างมุมมองอะพี่
ใช
นึกอ่อกเปล่า
เออ
ฉะนั้นปุ๊บเราในฐานะเจ้าภาพ reset ใหม่เลยกลับมาให้กำลังใจเหล่าสาวงามทั้ง 70 กว่าประเทศที่มาร่วมแข่งขันในประเทศไทยกับ
อืม
MGI หรือว่า Miss Grand International 2024 ซึ่งคำตอบของบอสเรื่องราวทั้งหมดเป็นยังไงอะ ไปฟังกันดีกว่า
ต้องรอติดตามเออ
อืม
อย่างสิ่งที่ค่อนข้างจะหนักใจเลยก็คือวันแถลงข่าว มันอยู่ใน agenda มาชัดเจนแล้วว่าทีม production ผมเนี่ยต้องการลิมูซีนคันยาวนะครับเพื่อจะส่งนางงามหน้าตึก นะครับทีละคนเปิดประตูทำ red carpet เดินเข้ามา แล้วก็เอี้ยวไปทางซ้ายมือเพื่อจะเข้าแถลงข่าว เพื่อให้เป็นภาพที่สวยงามปรากฏว่า วันก่อนนั้นเตือนก็ได้ เดี๋ยวจัดให้จนบ่ายโมงที่ผมอาละวาดในห้องอาหารผมว่าสื่อบางคนอยู่นะทุนหัวก็อยู่
อืม
ผมเรียกมาอาละวาดว่าเฮ้ย นี่เหลืออีกประมาณ2 ชั่วโมงนะงานจะเริ่ม4 โมงนะ ผมยังไม่เห็น backdrop สักอันเดียว
อืม
ไวนิลสักแผ่นก็ยังไม่มี
อืม
จอ สกรีนของโรงแรมอ่ะยังไม่เปลี่ยนเป็น Miss Grand International สักจอเดียว ยังมีโฆษณาสปาในโรงแรมอาหารในโรงแรมซึ่งแบบเหนื่อยมากเรียกมานั่งคุย 4-5 คนมีประจักษ์หลักฐานมี PR มี ทำไมถึงทำยังไม่ได้ทำไมถึงทำไม่เสร็จมันเป็นไปได้ยังไงเมื่อคุณก็รู้อยู่แล้วก็แล้วแต่จะอ้างโอเคออกไปทำให้เร็วที่สุด
อืม
เขาก็รีบออกไปทำอย่างช่วยมา ก็มี backdrop หน้างานกับ backdrop ที่โรงแรม แต่เป็น backdrop ที่น่าสงสารมากน่าสมเพชเหมือนที่กั้นส้วมอ่ะพูดตรงๆเพราะว่าข้างหลังกันกระดกด้วยหินกับถังน้ำ แล้วก็ไม่ได้เก็บข้างหลังอายมากถามว่าอายไหมผมโคตรอายเลยจะสังเกตเห็นว่าผมอะมุดมุดทำงานอย่างเดียวผมไม่อยากเจอใครผมไม่อยากเห็นหน้าใครผมรู้สึกแย่ที่ทนไม่ไหวจริงๆอะ ก็คือวันที่ไปล่องเรือแหละอันนั้นคือปัญหาที่แบบหนักมาก
อืม
เพราะว่าเดินทางไปเนี่ยเขาบอกอยู่ไม่ไกลหรอกถ้าเรือโอเคผมก็แบบมีลางสังหรณ์ทุกครั้งของงานของคนเนี้ยผมก็บอกกับแชมป์เราไปก่อนเราไม่เห็นอะไรก่อนเราไม่ได้เพราะว่าถ้าเราไม่เห็นอะไรก่อนที่นี่เราไว้วางใจไม่ได้
อืม อืม
<coughs> ไปปั๊บนึกว่าใกล้เกือบครึ่งชั่วโมงผ่านไป
ครับ
ข้ามสะพานไปอีกฝั่งหนึ่งเขาบอกอยู่หลังโรงแรม
อา อืม
ถึงจะรู้ว่ามันไกลแล้วมันไกลแล้วมันจะไปไหนล่ะวะเราก็ไม่รู้ไม่มีใครรู้เลยไปไหน
ครับ
โอเค ก็ พอดีน้องเขาโทรเข้ามา ก็คือคนที่เนี่ยโทรมาหาแชมป์ เขาก็ถามว่ามันอยู่ไหน ขอ location หน่อยเขาก็ส่ง location มาให้เหลือประมาณ15 นาที
ครับ
แต่สิ่งที่เขาพูดก็คือว่า บอกนางงามไม่ต้องลงเรือดีกว่าเดี๋ยวเราไปหาร้านอาหารกิน
อืม
สบายกว่าเพราะเรือเนี่ยฝนมันตกมันลื่น
อืม อืม อืม
มันแย่มันสกปรกมันดูไม่ดีแล้วแชมป์ก็พูดทันทีว่าไม่ได้ยังไงก็ต้องไป คุณณวัฒน์มาแล้วแล้วเราก็กำลังทุกคนกำลังตามหลังมาเราต้องไปที่ท่าเรือเพราะว่ายังไงก็แล้วแต่เราจะเปลี่ยนกระทันหันแบบนี้ไม่ได้ เขามากล่าวหาผมว่าเปลี่ยนเขาว่าโคตรเปลี่ยนเลย ผมพยายามจะเปลี่ยนเพราะเปลี่ยนให้กลับไปเหมือนเดิม เขาว่าเปลี่ยนไปเรื่อยเปื่อยรัฐมนตรีใหม่มาไวนิวใหม่มีแบบจนเรากลับเชื่อไหม
ครับ
มีใครมีรูปไวนิวมั่งผมให้2 ล้าน จัดงาน International ไวนิวสักแผ่นก็ไม่มี ทั้งที่มันเป็นสิ่งที่ต้องทำในข้อตกลงและ
อ้อ
มันคือเรื่องปกติ
อื
เขาเอาอะไรมาคิด ว่าเขาจะไม่รู้สึกอะไรเลย แล้วมานั่งตีหน้าเศร้าเล่าเรื่องเท็จอยู่ทั้งวันทั้งคืน
อ่ะมาต่อกันอีกเรื่องนึงนะคะเมื่อกี้เรือไปแล้วนะคะแต่ยังไม่ล่มนะแต่เนี้ยล่มไปแล้วสำหรับคู่จิ้นคู่ใจคู่จิต
เออ เออ
ที่เขามีข่าวแว่วกันว่าเฮ้ยมันไปต่อกันไม่ได้แล้วอะเฟ
มันไปต่อกันไม่ได้สิแม่พออีเจเคไปสืบมาตอนแรกอะเพื่อนบ้านเจเคเป็นคนเปิดมาก่อน
อ่า อ่า เจ๊ไหน
เป็นเพื่อนบ้านเจเคเพื่อนบ้านเจเค
เออเพื่อนบ้านอืม
เพื่อนบ้าน นางเป็นคนเปิดมาก่อนมาดามกุ้งกิ้ง
อ๋อ
มาดามกุ้งกิ้งเปิดมาก่อนก็เลยแบบ
อืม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 
เฮ้ยเจ๊มันยังไง
เออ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 
ก็แบบไปทำนายทายทักว่าบ้านนั้นบ้านนี้หรือเปล่าเพราะว่าในคำใบ้อะมันมีบ้านที่เพิ่งเกิดใหม่มันมีคู่จิ้นที่บอกว่าตอนนี้แตกตัวออกมาทำค่ายเพลงนะ
อุ๊ย
อะไรแบบนี้
ฉันรู้แล้ว
ฉันก็เลยแบบเฮ้ย
ง่ายมาก
คู่จิ้นสองคนเนี่ยเขาก็มีหลายคนนะที่เขาแยกจากกันแล้วเขาออกมาทำเพลงก็เลยแบบ
อีเจเค
อีเจเคเลยบอกว่าบ้านนี้เพราะเจ
เออ
บ้านนี้
เจ๊ทำไงเจ๊ทำไง
ฝั่งโน้นก็บอกว่า
เออ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่อีเจ
หรอหรอ
อีเจไม่ใช่
หรอ
มันคืออันนี้
อ้าว
พอทีนี้ปุ๊บโอ้โหอีเจบอกว่าเอามือทาบอกเลย
โอ้ my god
เอามือทาบอกเลย
อะอย่างนั้นเจเคเล่าค่ะเล่า
จริง
เรื่องร้อนเรื่องเผือกของเจ๊เคมาแล้วจ้า ล่าสุดมีสายตรงมาจากเพื่อนบ้านมาดามกุ้งกิ้ง ชีก็เมากรุบอยู่นะ เมาแบบว่าหัวจะปวดน่ะ อยู่กันเงียบๆแบบดังๆ ปังๆ ไม่ได้หรอ วงการบันเทิงไทยเนี่ยโดยเฉพาะซีรีส์วายนี่แจ้งเกิดกันเหมือนดอกเห็ด คู่แข่งก็เยอะแยะ จะมาไม่ happy กันอีก โอ้ยหนู นี่หรือมันขาลงของวงการซีรีส์วายกันแน่ อ่ะเข้าเรื่องเลยก็แล้วกัน มาดามกุ้งกิ้งเพื่อนฉันเนี่ย ชีเขาเล่ามาว่า หนุ่มซีรีส์วายที่กำลังเป็นคู่จิ้นเรือล่มเนี่ย พฤติกรรมคือหมดแสงจ้า เบื้องหลังก็ยีหน้าใส่กันสุดฤทธิ์คู่จิ้นคู่หนึ่งที่มีผลงานโด่งดังมากมาย มีโมเมนต์หวานมุงมิ้ง ให้บรรดาแม่ยกฟินและอิ่มเอมใจไปตามๆกัน แต่หลังๆสังเกตได้ว่า คู่จิ้นเขาห่างกันไปเพราะไปทำงานเดี่ยวนะจ๊ะพอสืบไปสืบมาเบื้องหลังไม่ใช่อย่างที่คิดจ้า แม้ว่าทั้งคู่ยังทำงานด้วยกันได้ ก็ต่อเมื่อมีคนมาจ้าง และขอพิจารณาตัวงานและราคาด้วยนะจ๊ะ ถ้าเบาก็ไม่เอาเลย ถ้าหนักหนักมากก็ขอคิดดูก่อน แต่ด้วยความที่ค่ายเพิ่งเกิดมาไม่นาน จึงทำให้ต้องงอคู่นี้เอาไว้อย่างสุดฤทธิ์พอรู้แบบนี้แฟนคลับเขาก็แยกกัน support เดี่ยวนะจ๊ะ เพราะคู่จิ้นคู่นี้เขาไม่ถูกกัน แค่เห็นหน้ากันก็ยีกันแล้ว เรื่องราวจะเป็นอย่างไรต้องรอติดตามกันต่อไปนะจ๊ะ
อ่ะจบไปแล้วเรื่องราวไม่รู้ล่มไม่ล่มเจเขาก็บอกว่าแซบอยู่เด้อ
โอ้ ย ก็คือบอกเลยว่าถ้าเกิดว่าอยากจะให้มีงานคู่กันน่ะ
เออเออ
ก็ต้องจ้างจุกๆนะ จ้างจุกๆไปเท่าไหร่ก็ต้องรอพิจารณาด้วยนะโว้
<laughs> ว่าจะรับงานหรือไม่รับ
ถูกต้อง
ใช่ไหม
สมมติว่าจ้างมา10 ล้าน
เออ
ก็รอพิจารณาว่ารับหรือไม่รับเออ
เออเลิศเนาะ
เออเพราะถือแบรนด์อยู่อะไรอย่างเงี้ย
เออมาต่อกับอีกหนึ่งเรื่องราวนะคะสำหรับคู่รักคนบันเทิง
อืม เออ
เออ
ยังไงล่ะอะไรอะแม่เออ
อาจจะเป็นอดีตไปแล้วก็ได้สำหรับคุณเจนี่นะคะกับคุณมิกกี้ที่เขาเนี่ยมีเรื่องราวเกี่ยวกับจะห่าง
อืม หลายคนจับตามองเรื่องของความรักห่างเหินห่างใจ
เออ เออเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็มีตาลีเนาะ
อืม
มีคนตาลีหลายบ้านเห็นว่า ไปดูคอนเสิร์ตด้วยกันไปออกข้างนอกด้วยกันกับคนอื่น
อ่า อ่า
แต่เราก็ไม่รู้ว่ามันเป็นเพื่อนหรือเป็นอะไรสำหรับ
ก็เป็นเพื่อนแหละไปกับคนอื่นน่ะ
ฝั่งคุณเจนี่
เออ
ซึ่งฝั่งคุณมิกกี้เองเนี่ยการเคลื่อนไหวเนี่ยก็มีแค่ออกกำลังกายเลี้ยงลูก
ออกกำลังกายกับเลี้ยงลูก
เออ
นานทีค่อยถึงจะเห็นภาพของครอบครัวใช้คำนี้ดีกว่านานๆที
อืม อ่า ถ้าเกิดเราจะเห็นภาพจากครอบครัวเนี่ยนอกจากเสียว่าจะมีข่าว
ไว้
ที่เขาแบบอุ้ยแยกกันก็คุณก็จะมีภาพครอบครัวออกมา
เออ
ถ้าเกิดเราจับสังเกตที่ผ่านมาเป็นแบบนี้แต่
อืม
ล่าสุดนะคะเจนนี่ออกมาเปิดปากแล้ว
เออ
ว่าตอนนี้สถานะกับสามีเนี่ย
สถานะ อืม
มันก็คือห่างกัน
ห่างกันเห็นเขาบอกว่าห่างกันมาพักใหญ่แล้วแหละ
เออ นานแล้ว
ห่างกันมาพักใหญ่แล้วแหละเรื่องของไลฟ์สไตล์ก็ดีโน่นนี่นั่นก็ดีส่วนเรื่องราวจะเป็นยังไงเนี่ยผมว่าเราสองคนพูดยาก
เออ ค่ะ อืม ใช่
ไปฟังจากปากพี่เจนนี่ดีกว่าจ้ะ
อืม
เอาจริงๆนะคือที่ผ่านมาเจนไม่อยากจะพูดเพราะว่าเจนก็จะรู้สึกว่าด้วยความที่เจนมีครอบครัวแล้ว แล้วก็ลูกสาวอะไรเงี้ยเจนอาจจะแคร์ความรู้สึกของโนล่ามากที่สุด คือถามว่าเจนอะไม่ว่าจะทุกข์หรือว่าเป็นอะไรยังไงขนาดไหนอะเจนจะรู้สึกว่าเจนอยากจะเก็บพื้นที่ส่วนหนึ่งไว้ให้ลูกสาวจริง ๆ เพราะว่าเมื่อไหร่ที่เขาโตขึ้น หรือว่ารับรู้เรื่องราวเขาจะรู้สึกว่า เอ้ยทำไมมามีอย่างนี้ทำไมอย่างนี้ หรือว่าทำไมคนอื่นต้องตัดสินแบบนี้ คือเจนแคร์เขาค่ะ เขาไม่ได้เป็นคนที่อยู่ในวงการ หรือว่าไม่ได้โตมากับสิ่งที่แบบ อะไรที่มันรายล้อมเขา หรือว่าไม่ได้มีการเรียนรู้ แล้วพวกนี้มันเป็นเรื่อง sensitive มากๆ โดยเฉพาะเรื่อง relationship ของพ่อกับแม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วมันจะไปอยู่เนี่ย อย่างวันเนี้ยเจนพูด มันก็จะไปอยู่ใน Google มันก็จะไปอยู่ในแบบอะไรที่แบบคุณแม่พูดไป แต่ถ้าถามว่าแบบตัวเจนอย่างเงี้ย เจนก็ต้องบอกว่าณวันเนี้ยเจนกับมิกก็คือห่างกันแล้ว
เป็นการตัดสินใจร่วมกัน
เจนกับมิกก็ยังเป็นคุณพ่อคุณแม่ที่ดีให้กับโนล่าอยู่ค่ะ
กว่าจะตกตะกอนเป็นถึงวันที่ตัดสินใจว่าเราจะห่างกัน มันผ่านกระบวนการความคิดนี้มานานไหมคะเจน
นานค่ะ เจนพูดเลยว่าหลายปีแล้ว อะไรนะคะ
เต รียมจะหย่าอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เปิดใจ
เจนขอตรงนั้นไว้ให้พื้นที่โนล่าละกันเนอะ เพราะว่าเจนรู้สึกว่า ตรงนั้นอะต้องให้เกียรติลูกสาวที่เจนรู้สึกว่าอย่าให้มันมีคำจำกัดความขึ้นมาว่าแบบเฮ้ยทำไมหมามีต้องแบบมีอะไรเงี้ย เพราะว่ามันแค่นี้เจนว่า ทุกคนเข้าใจ แล้วก็โดยเฉพาะเรื่องของครอบครัวเจนว่า สิ่งที่เจนพูดไปมันค่อนข้างที่จะ บ่งบอกถึงความรู้สึกของเจนนี่ด้วยอะค่ะ อย่างที่บอกว่าแบบ คนเราไม่มีใครอยากเจ็บ ถ้าเลือกได้ไม่มีใครอยากแบบมายืนอยู่จุดตรงนี้เลย แล้วก็ไม่ได้มีใครอยากที่จะแบบ เลือกวันที่แบบเฮ้ยทำไมมันเป็นแบบนี้อีกแล้ว หรือว่าทำไมมันต้องเกิดขึ้นแบบนี้ไม่มีใครอยากจะโทษอะไรทั้งนั้น ถ้าอะไรที่มันไม่ได้ก็คือมันไม่ได้ เจนก็จะรู้สึกว่าวันนี้เจนต้องเลือกความสุข ให้กับโนล่าเป็นอันดับหนึ่ง ความสุขให้กับหัวใจของเราว่าแบบวันนี้เราคือจุดตรงไหนที่เจนเนี่ยยืนและแฮปปี้ที่สุด ถ้าวันนี้เจนยังสามารถที่จะส่งรอยยิ้มให้กับพี่ๆได้ หรือว่าคนดูได้ เจนจะทำ เพราะเจนเกิดมากับตรงนี้จริงๆ
อ่ะเป็นยังไงล่ะฟรีฟังไป
อืม ก็คือเป็นอีกหนึ่งมุมที่เขาเรียกว่าผมว่าการที่จะออกมาพูดแบบเนี้ย
อืม เออ
มันผ่านกระบวนการการตัดสินใจมาแล้วแหละ
อ่ะจริงจริงอืม
เราก็ให้เกียรติทั้งสองฝ่ายนะว่าจะ ห่างกันหรือไม่ห่างยังไงเพราะสุดท้ายแล้วก็คือ
เออ
หนึ่งสิ่งที่พี่เจนนี่พูดบ่อยๆก็คือ เรื่องลูก
ใช่เขาเป็นห่วงความรู้สึกลูก
อืม อืม
เดี๋ยวโตขึ้นมาน้องโนล่ามาเปิด Google เนาะเขาบอกงี้ก็ไม่อยากเห็นแบบว่า
อืม อืมอืมอืม
เรื่องพ่อแม่แบบ บ้านแตกอะไรอย่างเงี้ยอันนี้เจนนี่เขาพูดมานะคะเออแต่ว่าก็มีเรื่องสงสัยเรื่องนึงนะพลอยเชอร์มานเขาเคยคิด
อืม เออ ว่า
ว่าทำไมดาราเนี่ยดาราเลิกกันเนี่ยต้องออกมาขอโทษสังคม
เออ ก็ ทำไมเอองงเหมือนกันนี่ก็คืองงว่าดาราทำไมต้องขอโทษสังคมจริงๆดาราไม่ต้องขอโทษสังคมก็ได้นะเออจริง
เออแล้วออกมาบอกเลิกเออไม่เออ เออแต่หลังๆก็มีหลายคู่เลิกกันก็คือบอกไอจีจบแยก
ถูกอืมจริงๆเรื่องความสัมพันธ์สุดท้ายแล้วมันคือเรื่องของคนสองคนน่ะ
อืม ใช
เออ่ไม่ว่าจะเป็นรูปแบบไหนรูปแบบคนรักรูปแบบ
อืม
ครอบครัวรูปแบบเพื่อนเพื่อนเองก็ทะเลาะกันฉ่ำเหมือนกันเปล่า
ตีตี
เออใช่ไหมฉะนั้นปุ๊บก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ให้อัปเดตกันก็แล้วกัน
เออ
จะได้ไม่ตกข้อมูลข่าวสารในแวดวงบันเทิง
ได้ อ่ะ
เออ
แยกก่อน
เธอจะไปไหน
จะไปล่องเรือ
เธอจะไปล่องเรือเหรอระวังเรือดีๆนะเอออย่านั่งเรือแจวล่ะ
ใช่ ฉัน ฉัน
ไฮโซไฮซ้ออย่างเธอเนี่ยอืม
ฉันเลือกละ
อืม
ปั่นเป็ด ฉันจะปั่นเป็ด
<chuckles> ไปกับฉันไหม
สวนหลวงสวนหลวงไปไป
ฉันกลัวเธอไม่มีคู่ ไปด้วยกันเออ
ไปไปไปสวนหลวงสวนหลวง
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe อัปเดตข้อมูลข่าวสารผ่านทางแพลตฟอร์มคมชัดลึกออนไลน์ครับ